แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยผมชอบตรงนี้ชอบที่พี่สมชายเขาพูดเอาไว้
อืม
อันนี้เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของสถานการณ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาคือมีคนเถียงกันเยอะเหลือเกินพี่กองบอกว่าตกลงควรจะต่ออายุ
อืม อืม
แม่ทัพไหม
อืม
เอาโดยหลักการเนี่ยผมไม่สามารถตอบคำถามนี้ได้
อืม
มันขึ้นอยู่กับว่ากระทรวงกลาโหมเขาจะเอายังไงถูกไหมฮะแต่ข้อเสนอเป็นข้อเสนอที่ดี
อืมอืม ครับ
อย่าไปเปลี่ยนม้าเปลี่ยนอะไรนะเปลี่ยน
เปลี่ยนม้ากลางศึกอืม
ม้ากลางศึกม้าเนี่ยหมายถึงแม่ทัพนะครับหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอย่าไปเปลี่ยนมัน แต่ทีนี้มันก็มีคนทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย
ครับ
อย่างคนหนึ่งอย่างพี่สมชายแสวงการเนี่ยนะครับขออนุญาตเอาที่พี่โพสต์เอาไว้มานำเสนอหน่อย พี่สมชายนี่ภาพนี้เป็นตั้งแต่เป็นสมัยนักข่าวช่อง3นะครับเป็นนักข่าวทหารย้ำอีกครั้งหนึ่งผู้ชมครับ
อืม
พี่สมชายบอกว่าจะชนะต้องเปลี่ยนม้ากลางศึกอย่าปล่อยลาโง่นำไทยจนพ่ายแพ้ลาโง่เป็นใคร
อืม
ม้าเป็นใครคุณผู้ชมตีความเองนะครับภาวะสงครามไทยกับกัมพูชาทิศทางน่าจะแย่ลงหากปล่อยผู้นำรัฐบาลไร้วุฒิภาวะขาดความรู้บริหารสถานการณ์หน่อมแนมต่อไป
อืม
มันก็จะแย่
คือพี่สมชายเนี่ยอ่านแบบนี้เนี่ยไม่ได้หมายถึงประเด็นเรื่องแม่ทัพภาคที่สองนะ
ใช่
เพราะว่าต้องสูงกว่านั้น
มันมีส่วนอยู่ด้วยส่วนหนึ่งแต่ส่วนใหญ่จะสูงกว่านั้นใช่
สูงกว่านั้นนะเพราะว่าอย่างที่บอกเนี่ย คือ แม้ว่าอุ๊งอิ๊งไม่ได้อยู่ตำแหน่งนายกแล้วนะครับหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวแม้ว่ามีภูมิธรรมรักษาการนายกรัฐมนตรีอยู่แต่ว่าเอาตรงๆนะ
อ่า ใช่
คุณภูมิธรรมเองก็ยังไม่เคยแสดงให้ประทับใจสักหนเลยว่าเวลาหน้าสิ่วหน้าขวานเนี่ยการตัดสินใจภาวะผู้นำตัดสินใจในฐานะผู้นำของประเทศ
อืม อืม
ได้ดีอย่างไร
ตกลงภูมิธรรมไม่ใช่ม้าดิ
เออ ไม่ใช่ม้าไม่ใช่ม้าภูมิธรรมไม่ใช่ม้า
แล้วเป็นอะไรอะจากประโยคนี้
<laughs> นะ
<laughs> เอาลองเอาเพจขึ้นมาหน่อยนะครับเมื่อกี้นี้จะชนะต้องเปลี่ยนม้ากลางศึกคือไอ้คำว่าม้าเนี่ยถ้าเราตีความแบบคร่าวๆเนี่ยมันอาจจะหมายถึงแม่ทัพภาคสองก็ได้
คือ อืม
แต่หมายถึงรัฐบาลก็ได้ถูกไหมครับอย่าเปลี่ยนจะต้องเปลี่ยนม้ากลางศึกถ้าจะชนะเพราะฉะนั้นม้าในที่นี้เนี่ยให้ผมเดาผมตีความนะภาษาไทยนะพี่นะ
อืม
ผมว่ารัฐบาลว่ะ
ใช่
ใช่ไหม
ถูกเพราะตอนนี้จุดอ่อนของเราคือรัฐบาล
อ่า
จุดอ่อนของเราคือตัวนายกตัวผู้นำที่เป็นจุดอ่อนใช่ไหมครับ
อ่า ส่วนคำว่าอย่าปล่อยลาโง่นำไทยจนพ่ายแพ้ผมไม่รู้ว่าพี่เอ๋หมายถึงใครนะแต่ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยรู้แต่ผมพูดไม่ได้เพราะเดี๋ยวจะโดนเขาฟ้อง
อืม อืม
เขาใช้ความเป็นประชาธิปไตยไล่ฟ้องร้องพี่น้องประชาชนที่เห็นต่างก็แล้วแต่เขานะครับ
อืม
ภาวะสงครามไทยกับกัมพูชาทิศทางน่าจะแย่ลงหากปล่อยผู้นำรัฐบาลไร้วุฒิภาวะขาดความรู้บริหารสถานการณ์หน่อมแนมต่อไปไอ้คำว่าผู้นำรัฐบาลเนี่ยพี่เอหมายถึงใคร
อืม
หมายถึงใครผู้นำตอนนี้หรือเปล่าหรือว่าแพทองธาร
ก็ ทั้งคณะเลยแหละ ใช่ไหม คือพอเอาง่ายๆเอาพูดกันตรงๆเนี่ย
ไม่เว้นบ้างเลยเหรอ
คุณเห็นหน้าภูมิธรรมเนี่ย
อ่า
นะ คุณเห็นหน้าคุณภูมิธรรมเนี่ย
อืม
นอกจากหน้าเป็นแบบคุณภูมิธรรมแล้วคุณเห็นหน้าใครซ้อนอยู่มาอีก
เห็นหน้าทักษิณชินวัตร
นั่นใช่ไหม
อืม
คือหลายเรื่องหลายราวที่คนก็ดูออกว่าทำไมมันตัดสินใจอย่างเนี้ย
อ่าครับ
ทำไมท่าทีของเรา มันควรจะหนักแน่นกว่านี้แต่เราเบาหวิวเหลือเกิน
ใช่ ใช่ใช่
อะไรแบบนี้หรืออย่างการไปเจรจาที่มาเลเซียครั้งแรก
ครั้งแรก
ที่คุณภูมิธรรมไปเจอกับคุณมาเน็ต
อ๋อค่าเครื่องบินไป3 ล้านกลับมาได้พูด30 วินาทีอะนะ
นะแล้วก็
โถ่เอ้ย
ไม่พูดในประเด็นสำคัญด้วย
อืม
เรื่องของว่าการโจมตีพลเรือนคือมันต้องฉวยโอกาสแบบนี้
อืม
นะว่า เราต้องการคนไทยต้องการสันติภาพเช่นเดียวกันกับคนทั้งโลก
อืม ใช่
นะแต่ว่าเราต้องบอกคนทั้งโลกที่ผ่านมากัมพูชาเนี่ยได้กระทำอะไรกับเราบ้าง
อ่าครับ
เรามีหลักฐานโน่นนี่นั่น
ใช่จริงๆวันนั้นมันต้องเจรจาให้มันรับผิดชอบก่อนนะถูกไหมเพราะมันยิงโรงพยาบาลจนมีเด็กเสียชีวิตในเซเว่นอีเลฟเว่นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณต้องเอาเรื่องนี้ขึ้นไปคุยก่อนเพราะประเทศคุณใหญ่กว่าไง
เออ อืม
ไปคุยก่อนไอ้เรื่องหยุดยิงไม่หยุดยิงเดี๋ยวก่อนบอกถ้ามึงไม่เคลียร์เรื่องนี้ก็ยังไม่หยุดอย่าเพิ่งคุยแต่มันกลายเป็นว่า
อ่า คือไปคุยในสิ่งที่เราไม่ได้เปรียบอะไรเลย
ก็ใช่ไง
ถูกไหมครับคือเราอย่าไปโลกสวยว่าเราจะต้อง
อืม
win-win ไม่ต้อง win-win ครับ
ไม่ต้องแล้ว
นะ
อืม
เราต้อง win ส่วนเราไอ้สิ่งที่เรา win แล้วไอ้คู่กรณีของเรามันจะ win หรือไม่ win นั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่
สิ่งที่ต้องคิดคือประเทศไทยจะต้องได้ประโยชน์ที่สุดในการเจรจา
ครับ ครับ
นะอย่างที่ต้องบอกว่าคือมันต้องฉวยโอกาสเพราะหนึ่งสื่อทั้งโลกดูอยู่รอทำข่าวตรงนี้อยู่นะเราฉวยโอกาสการพูดถ้า
อ่า อ่า
พูดไม่ทันจดไปที่เขาต้องจดไปอยู่แล้วไอ้แบบนี้จดไปแล้วก็ไปอ่านเลย
อืม อืม ครับ
นะเราปรารถนาจะเห็นความรับผิดชอบของรัฐบาลกัมพูชาต่อการสังหารต่อการทิ้งระเบิดเป้าหมายพลเรือนโรงพยาบาลคือพูดตอกย้ำ
อ่า
ให้โลกรู้เลย นะ
ครับมันต้องเป็นอย่างนั้นนะครับแต่เอาละเนี่ยแหละคือภาพที่สะท้อนจากสิ่งที่ปรากฏขึ้นจริงว่ารัฐบาลชุดนี้เนี่ย หน่อมแนมมันมีคำอะไรที่มันรุนแรงกว่านี้พี่ หรือมันมากกว่านี้หรือมันอ่อนระหวยโรยแรงมากกว่านี้มีไหมนอกจากเหนือจากคำว่าหน่อมแนมเนี่ยนะครับ
เออ เออ
อาจจะมีลักษณะปัญญาอ่อนโยนก็ได้ไหม
อืมปยอเออ
พอจะได้นะ ปัญญาไม่ใช่อ่อนฮะปัญญาอ่อนโยนคือซอฟต์มากเลยรักทุกคนเป็นสันติภาพหมดทุกคนไม่มีปัญหาอะไรใครจะทำอะไรกับพี่น้องประชาชนคนไทยไม่เป็นไรเรารักทุกคนทำนองเนี้ยนะครับ
อืม อืม